โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมครับในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวันเลยเนื่องจากที่บ้านเนี่ยคือมีการก่อสร้างนะครับผมเสียงมันดัง ก็เลยแบบว่าเพิ่งมาได้มาอัปเดตกิจกรรมกันนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมสำหรับเซิร์ฟไทยกันนะครับที่จะมาในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นเซตที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรอคอยนะผมหลายๆคนก็น่าจะมีแล้วนะครับผมอย่างแรกเลยก็จะเป็นตัวเสื้อนะครับตัวนี้ก็หลายๆคนเนี่ยเอาไปทำคลิปคู่ก็มีนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเซตที่ยอดฮิตพอสมควรเลยขออนุญาตหาก่อนนะครับผมนี่เป็นเซตตัวนี้นะครับผมนี่เป็นเซตเรนดอลนะครับผมหรือว่าเซตชุดกันฝนนั่นเองนะครับสามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วยนะครับผมนี่น่ารักมากๆเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวขอใส่แบบตัวผู้หญิงก่อนนะครับผมเผื่อใครแบบยังไม่มีนั่นเองนะฮะไหนว่าตัวผู้หญิงผมอ้าวไม่ได้เปลี่ยนไว้อีกเวรกรรมโอเคนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวไอริก็แล้วกันนะโอเค นี่ฮะแล้วก็ใส่เป็นเรนดอลนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะผมเขาชอบใส่กับกางเกงแบบขาสั้นขาสั้นกันนะครับก็จะดูแบบน่ารักแบบนี้เลยนะครับผมก็จะกลับมาแล้วนะแล้วก็จะกลับมาพร้อมกับกางเกงหารหัส Free Fire กลัวโดนโกงโดนบิดก็อีกร้านหนึ่งเลยนะครับศรัทธา add ไลน์ไปเลยลิงก์อยู่ในคำอธิบายนะครับ กางเกงไดโนเสาร์ไหนวะตัวไหนวะหาก่อนนะผมเป็นกางเกงไดโนเสาร์ตัวนี้เลยนะครับผมไดโนเสาร์อะไรเนี่ยลุสั้นอะไรสักอย่างนะครับผมนี่ตัวนี้ก็สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเช่นเดียวกันนะครับผมไหนว่าของผู้ชาย สามารถใส่ได้ทั้งสองเพศเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวเสื้อกันฝนหรือว่าตัวกางเกงไดโนเสาร์นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงแบบน่ารักนะครับขี่ไดโนเสาร์เลยนะครับแล้วก็จะกลับมาพร้อมกับตัวของในเซ็ตของเทรนด้วยนะครับผมเป็นเซ็ตเทรนตัวนี้เลยนะครับนี่จะมีตัวที่กลับมานะผมก็จะมีเป็นชุดกันฝนนะครับผมมีเป็นตัวกางเกงไดโนเสาร์นะครับผมมีกางเกงกล้วยนี่ตัวนี้ผมยังไม่มีด้วยนะครับแล้วก็มีเสื้อกระดูกตัวนี้ด้วยนะครับผมเสื้อลายโครงกระดูกตัวนี้ก็ซ่อนเกราะแล้วก็สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนั่นเองนะครับผมก็กลับมาแล้วนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวกล่องศพนะครับผมตัวนี้น้องเป็ดด้วยนะแล้วก็มีตัวร่มที่เป็น skin มีดหัวตัดถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น skin มีดหัวตัดนะครับผมขออนุญาตดูก่อนนะ มีดหัวตัดตัวไหนวะเอ้ยมีดหัวตัดหรือไม้เบสบอล ไหนว่าหรือว่าผมไม่มีวะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะตัวนี้ เป็นไม้เบสบอลนะครับผม Ducky Umbrella ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับนี่ใส่คู่กับชุดกันฝนนี่เลยนะครับนี่เป็นเซตที่จะกลับมาตั้งแต่วันที่ 5 นะครับผมถึงวันที่ถึงวันที่ 9 นะครับผมวันที่ 25 ถึงวันที่ 9 มีนาคมเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ในตอนนี้นะครับผมมีกิจกรรมสำหรับสายฟรีด้วยนะครับผมเป็นกิจกรรมปิดเทอมนี่เปิดความมันนะครับผมก็จะมีตัวเล่นทุกวันได้กล่องปืนทุกวันไม่มีซ้ำนะครับก็จะเป็นของแต่ละวันเนี่ยก็จะได้กล่องปืนกล่องสุ่มปืนที่แตกต่างกันไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซองเดดไอกรอซ่าหิมะนะครับหรือว่าจะเป็นสกานะครับผมอะไรก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็มีวันที่1นะครับก็มีสาวซิ่งติด speed ตัวนี้ก็เป็นเซตตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นชุดผู้หญิงอีกแล้วนะครับแจกชุดผู้หญิงอีกแล้วตัวนี้ก็ทำภารกิจรับโทเค็นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในวันที่1ก็จะมีตัวนี้อีกนะครับผมเพื่อนกันชุดบอลสีเหลืองนะครับผมนี่รับฟรีทุกคนอีกแล้วนะครับแล้วก็จะมีนี่เลยครับผมเสื้อแชมป์ Magic Squad นะครับผมก็เป็นแชมป์ Free Fire World Series ล่าสุดเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยมันมาในโค้ดของไลฟ์สดนะครับผมก็คือจะได้โค้ดจากไลฟ์สดนั่นเองนะครับในการแชร์ไลฟ์สดการแข่งนั่นเองเนาะแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยมันก็มาแจกทุกๆคนแล้วนะครับผมเสื้อโค้ทสุด rare นะครับสุดท้ายก็มาแจกเหมือนเดิมเป็นเสื้อต้องเล่นครบ 120 นาทีนะครับในวันที่ 2 ถึง 3 มีนาคมเท่านั้นนะครับผมแล้วก็มีท่าตัวนี้ด้วยท่าสำหรับ World Series นะครับผมนี่ก็ยังไม่มีท่าใหม่มาก็เอาท่าเก่าไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็มีของฟรีอีกเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น MP40 นะครับผมตัวนี้ด้วยนะเยอะแยะมากมายเลยจริงๆนะครับผมแล้วก็สำหรับตัวเสื้อนะครับผมตัวเสื้อก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับนี่สามารถใส่ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับเสื้อแรเสื้อโค้ทสีดำด้วยนะที่สำคัญเนี่ยเป็นขาวดำผมชอบมากๆเลยตัวนี้เป็นลายแบบลายดาว Magic Squad นะครับนี้ถึงมันจะไม่ใช่ทีมไทยแต่เสื้อมันก็สวยดีนะผมมองว่ามันก็ถือว่าใช้ได้โอเคเลยนะครับผมแล้วก็เวลาผู้หญิงใส่นะครับผมก็จะเป็น แบบนี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นของแจกฟรีสำหรับกิจกรรมปิดเทอมเปิดความมันนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมเมื่อคืนที่เข้ามาเนี่ยจะมีเป็นตัวกิจกรรมตู้ปืนนะครับผมเป็นตู้แฝดนั่นเองซึ่งผมเนี่ยก็ยังไม่มีอยู่หลายปืนเลยนะจริงๆอยากจะเลือกแบรนด์แค่อันแบบ อยากจะเลือกแบรนด์แค่บางอันเท่านั้นนะผมแต่ว่าผมก็ยังไม่มีอยู่หลายอันเลยเนาะก็เดี๋ยวขออนุญาตดูค่าสถานะก่อนเลยก็แล้วกันเอ้ย Uzi บวก magazine ผมว่าดีนะอัตราในการยิง AC แล้วก็ อัตราในการยิงไอ้ตัวนี้น่าจะใช้ปืนอัพเอาก็ได้เนาะไอ้ตัว AN เนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวขอแบนตัว AN ไปก็แล้วกันนะครับ ครั้งแรก 99 diamond นะครับผมเปิดไปจริงผมอยากได้ตัวนี้นะเนี่ยไอตัวเนี้ยนะครับผมซองไว้44นะครับผมหลายๆคนแบนตัวนี้ออกผมไม่รู้ว่าแบนทำไมมันเป็น skin ปืนใหม่ด้วยนะมันไม่สามารถหาซื้อได้ในกล่องนะครับผมนะจัดไป 149 ครั้งที่ 2 199 ครั้งที่ 3 โอ้โห 249 โอเค ออกแล้วนะครับผมสำหรับตัวปืนตัวนี้เลยนะครับผมนี่ลูกซองของเรานั่นเองลูกซองควงไว้44นะครับผมนะแล้วใส่คู่ให้ดูเลย ราคาในการสุ่มก็ตามนี้เลยนะครับ 99 149 199 249 319 389 459 แล้วก็ 529 นะครับผมก็ลองบวกๆกันเอาแล้วกันว่าต้องหมดสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมที่ผมบอกว่าเป็นซองไว้44เนี่ยเพราะว่ามันเป็นซองที่มาคู่กับชุดนี้นะครับไหนว่าเป็นชุดแถบม่วงธรรมดานะผมเป็นเซตไว้44นั่นเองนะครับผมใครไม่รู้จักไว้44ก็ไป search หาในYouTube ได้เลยนะครับผมนี่เป็นเซตนี้ เน่เป็นไงอย่างเท่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราใส่กับซองตัวนี้เลยนะครับนี่แต่ว่ามันไม่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับผมน่าเสียดายตรงนี้แหละนะครับนี่เป็นไงอย่างเฟี้ยวอย่างเท่เลย ตอนนี้ก็จะเหลือเป็นเซต ในเซตของ White DC เนี่ยก็จะเหลือเป็นตัวกระเป๋าตัวย้อมสีนะครับผมซึ่งเป็นกระเป๋าตัว กระเป๋า ไหนว่าเป็นกระเป๋ากระต่ายนะครับผมกระต่ายย้อมสีนั่นเองซึ่งกระต่ายเนี่ยจะมี2สีในตอนนี้นะครับผมจะมีสี สีดำนะครับสีต้นฉบับแล้วก็จะมีเป็นสีชมพูนะครับผมสีนี้เลยอันนี้สีเป็นสีต้นฉบับนะครับผมสีของซีซั่นตูซีซั่น1นั่นเองถือว่าแรงมากๆเลยนะครับผมตัวนี้นะ โอเค นะครับผมแล้วมีอะไรอีกหรือเปล่าที่เรายังไม่ได้เล่นซึ่งเราเนี่ยห่างหายกันไปหลายวันมากๆแล้วก็มีท่าตัวนี้นะท่าปั่นมากนะท่าตัวนี้ผมบอกเลยแล้วก็มีซองตัวนี้นะผมที่เราได้พูดกันไปในคลิปล่าสุดนั่นเองนะผมราคาในการสุ่มก็เหมาตู้ก็ตามนี้เลยนะผมลองบวกกันดูเอาเนาะน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะกิจกรรมสายฟรีเราก็พูดถึงกันไปแล้วเนาะโอเคนะสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายทุกคน